นะครับผมหลังจากที่เอา M62 ให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะนำรถที่ลูกค้านำมาตีเทิร์นนะครับ L3608 กับร้านเฮานะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมมื้อนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยนะครับผมเรื่องงามยามดีมีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับผมยอดฮิต M6240 SUH นะครับผมขนาด 62 แรงม้าคันนี้เป็นของคุณพ่อสวัสดิ์กับคุณพี่อาทิตย์นะครับคุณพ่อสวัสดิ์นะครับผมก็ได้นำรถไถ L3608 นะครับตัวรถใบมีดผานพ่วนตีเทิร์นเอา M62 ตัวรถใบมีดผานพ่วนเช่นกันนะครับผม กาทรงอยู่บ้านหน้าคำแค้นตำบลหน้าแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับผมเหลืองามยามดีเลยวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสวัสดิ์กับคุณพี่อาทิตย์เล่นไล่เลยนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเทเซวอดูแลเดี๋ยวมืออื่นเสาร์เฮาไปส่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตี 3:18 นาทีนะครับ เวลารอบเช้า เลิกลูกค้านะครับผมก่อน3 โมงเช้านะครับ นี่ ต้องเผื่อเวลานะครับผมเพื่อรถติด เพื่อแวะกินข้าวพร้อมนะครับผม สวยงามเลยนะครับ M6240 ในของคุณพ่อสวัสดิ์นะครับ วันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับ เซลล์ออกตั้งแต่ตี 3เลยนะครับ หนาวๆนะครับมื้อนี้ ลูกค้าอยากจะได้เลิกจากโมงเซลล์ก็จัดให้ได้เบิดเลยนะครับผม เลิกเช้าเลิกเที่ยงเลิกบ่ายนะครับผม แจ้งมาได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการกับเซลล์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งกันเลยนะครับ นี่มาฮอดแล้วนะครับผมบ้านของคุณพ่อสวัสดิ์นะครับ บ้านนาคำแค้นนะครับผม ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่36คันนี้เลยที่คุณพ่อนำมาตีเทิร์น นะครับผมเป็น M6240suh นะครับผมขนาด62แรงม้านะครับ ของแถมเซลว่าก็จัดเต็มนะครับ นี่พี่เด็ดอยู่มองนี้ครับ <laughs> สีเหลืองสีเขียวนะครับสวยงามเลยนะครับ มาหอด2 โมงเช้านะครับผม นี่สวยงามเลยนะครับ M6240suh นะครับผมขนาด62แรงม้า ตัวรถใบมีดแล้วก็ผานพวนนะครับผม สวยงามเลยนะครับผมวันที่9ธันวาคม2568นะครับ สวยงามอีกหนึ่งเขตของเซียววอนะครับ นี่คันนี้เลย L3608 ตัวแรกนะครับผมนำมาตีเทิร์นเป็น คันใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับ เซียววอก็มากับสร้างเจอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับคุณพ่อสวัสดิ์ ที่ได้เข้ามาใส่บริการกับเซลวอนะครับ รับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับว่าจะเป็นคูโบต้าคันเก่าหรือว่าค่ายอื่นคันเก่าๆนะครับสามารถนำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นแทรกเตอร์คูโบต้าคันใหม่ป้ายแดงกับเซลวอได้นะครับ ครับเลิกลูกค้า เข้าบ้านก่อน3 โมงเช้านะครับเชื่อว่ามาตั้งแต่ตี 3:30นะครับผมมาวัดนี้2 โมงเช้านะครับ เผื่อเวลาไว้นะครับ นี่นะครับผม L3608 นะครับ นี่คุณพ่อบอกว่าลากรถเกี่ยวบ่ไหวนะครับพอคุณพ่อมีรถเกี่ยวDC 70G Pro Cabin นะครับ คันน้อยนี่อาจจะลาก เทรลเลอร์รถเกี่ยวบ่ไหวนะครับก็เลยได้นำมา เปลี่ยนเป็นคันนี้นะครับเพื่อว่าจะได้ลากรถเกี่ยวนำนะครับ เอาไว้ลงไฮ่ลงนานำนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ก็คือเปลี่ยนแค่บ่กี่จุดนะครับนอกนั้นมันเป็นคือเก่าอยู่ บ่ได้ดับรถเนาะลงรถมาตันปึ๊บเนี่ย แล่นไปเลย ก็เลยเห็นมาไว้ ตอนนี้
6240ไม่ใช่คน
แต่มันเขายากอะขยับรถมา วิธีการใส่แบบนี้ โควิด มันเกิดนะครับ ที่ กดลง กดลงคือเราบ่ต้องไปฝืนมัน แต่ว่าต้องขยับรถเพราะว่า รถไปเมียนลงให้ลอยน้ำเนี่ยตัดปัญหาเนี่ย ว่ามัน เป็นที่ระบบบ่หรือว่าเป็นที่ เขาเติมน้ำหลายแล้วมันดันออก
นะครับผมหลังจากที่เอา M62 ให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะนำรถที่ลูกค้านำมาตีเทิร์นนะครับ L3608 กับร้านเฮานะครับ นี่นะครับสวยๆเลย มือหนึ่งป้ายแดงนะครับ M6240suh นะครับผม เดี๋ยวช่างเจจะขับขึ้นรถ6ล้อนะครับ <laughs> โชคมานะครับ ก็มี พี่น้องญาติพี่น้องนะครับ มาร่วมยินดีกับคุณพ่อสวัสดิ์ด้วยนะครับ หลายเลยนะครับ ทั้งลาบเนื้อก้อยเนื้อนะครับ เซลก็ได้กินน้ำนะครับ ตัวรถใบมีดผานพวนตีเทิร์นตัวรถใบมีดผานพวน เช่นเดียวกันนะครับ สวยงามเลยนะครับ
เปลี่ยนยางไหม
อ๋อคุณพ่อเปลี่ยนยางไหมบ่ครับ
เปลี่ยนยางหลังไหมผมก็เปลี่ยนเหมือนกัน
อ๋อยางไหมยางหลังก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ อ๋อครับผม นี่ยางหลังก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับยังบ่ทันได้ไถเลยครับคุณพ่อบอก เหมือนเดิมนะครับผมเชื่อว่ารับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับว่าจะเป็น ค่ายอื่นยี่ห้ออื่นนะครับสีเขียวสีแดงสีฟ้า สามารถนำมาตีเทิร์นเป็นคูโบต้าป้ายแดงกับเซลวอได้นะครับ ครับผมมื้อนี้นะครับผมก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M6240 นะครับผมขนาด 62 แรงม้าให้กับคุณพ่อสวัสดิ์กับคุณพี่อาทิตย์นะครับผมของคุณพ่อเฮานี่ก็ได้นำรถ L36 นะครับพ่อมาตีเทิร์น
ครับ ครับ
นะครับเป็นไงครับเฮาคืออยากตีเทิร์นเป็นคันไหมพ่อ
มันน้อยครับ อยากได้คันใหญ่เพราะว่ามันลากรถเกี่ยวบ่อยากไหวไหมครับ
อ๋อของคุณพ่อก็มีรถเกี่ยว
ครับ
72 2คันเนาะครับ
ครับสองคัน
มื้อนี้คุณพ่อก็ออกมาอีกคันหนึง
ครับ
นะครับผมนะครับผมกะส่งอยู่บ้าน
นาคำแค้นครับ
นาคำแค้นตำบลนาแสง
ครับ
อำเภอศรีวิไล
ครับผม
จังหวัดบึงกาฬนะครับ
ครับ
ฤกษ์งามยามดีเลยวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสวัสดิ์กับคุณพี่อาทิตย์หลายๆเด้อครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางด้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเดี๋ยวขอนิ้วโป้เยี่ยมเสียกองนะครับพี่
ครับผม ครับผม
คุณพ่อครับเยี่ยมครับ